สาม สี่ สวัสดีครับ วันนี้ผมจะรีวิวเครื่องบันทึกกล้องวงจรปิดหรือเครื่อง NVR เนี่ย Wireless Recorder ยี่ห้อ iMou อ่ะรุ่นนี้นะครับเป็นรุ่น แปด Channel Wi-Fi NVR อ่ะมาดูสเปคครับ สเปคก็จะเป็น สอง เสา อ่า เดี๋ยวเราค่อยไปดูของจริง เป็น สอง เสาแล้วก็ Automatic Pairing แล้วก็มีสามารถบันทึกเสียง โค้ด โค้ด codec ก็คือการเข้ารหัสแบบ เอช สองห้าหก ซึ่งซึ่งแบบประหยัดเนื้อที่ อ่า แล้วก็ใส่ ฮาร์ดดิสก์ได้หนึ่งลูก แอปที่ใช้ครับเป็นแอป iMou Live อ่าสำหรับตัวนี้นะครับ เนี่ยหน้าตาของจริงมันก็จะเป็นประมาณนี้เนี่ย iMou อ่าก็จะมี power เสียบอยู่ ถ้าเน็ตมันต่อไม่ได้นะไอ้ตรงนี้จะขึ้น ถ้าไม่ขึ้นนะคือปกติอ่าฮาร์ดดิสก์พังตรงนี้จะขึ้น อันนี้คือไฟแบบผิดปกติไม่ขึ้นนะดีแล้ว อ่า ลักษณะครับก็เป็นสองเสา จุดเด่นของอันเนี้ย มันดีทั้งแบบว่าเราในพื้นที่ที่มีอินเทอร์เน็ต และไม่มีอินเทอร์เน็ตอ้าวคืออะไรพื้นที่ที่มีอินเทอร์เน็ต และไม่มีอินเทอร์เน็ต คือเนี่ยเราสามารถเชื่อมต่อกับระบบกล้องวงจรปิดเดิมของบ้านเราได้อ่าเนี่ยอันนี้เป็นกล้องวงจรปิดเดิมของบ้านผม อ่า เนี่ยอ่าอย่างกล้องตัวนี้เนี่ย เป็นกล้องวงจรปิดเดิมที่ติดไว้ที่เสาที่เคยดู อ่า แล้วก็อันนี้ก็เป็นกล้องวงจรปิดเดิม อ่า กล้องวงจรปิดเดิมที่ต่อไว้ บางคนถามว่าเครื่อง iMou มันต่อกับตัวอื่นได้ไหม ตอบครับว่าได้ อ่า อันนี้เป็นกล้องของอะไรนะ เอฟ เอ็น เค Vision เนี่ย เอฟ เอ็น เค Vision ที่มีสองเลนนะนะ มันก็สามารถเชื่อมกับ iMou ได้ อ่า พูดง่ายๆถ้าเกิดท่าน มีกล้องวงจรปิดที่เชื่อมอยู่แล้ว ท่านสามารถเอามาได้เลย อ่า เนี่ย ไอ้กล้องวงจรปิดทุกตัวผมนะครับ มันจะเชื่อมกับเราเตอร์ตัวนี้ เป็นเราเตอร์ Wi-Fi จาก ที พี Link ซึ่งราคามันก็หลายพันอยู่ สามหรือ ห้าพันนี่แหละ แต่มันคุ้มมาก ที พี Link ประกัน สาม ปี แต่เสาหักไปหน่อย เดี๋ยวค่อยหากาวมาติดเนี่ยเป็นรุ่น หก เสา ซึ่ง ถ้าเกิดท่านจะทำระบบอย่างเงี้ย ปัญหาของ NVR คือเราเตอร์อ่อนแอเนี่ย คือถ้าเกิดเป็นเราเตอร์ที่มันมีมาให้กับเน็ตบ้านอะไรอย่างเงี้ย มันไม่สามารถรับอะไรได้ อ่า แต่ถ้าเกิดเป็นเราเตอร์ เราเตอร์แพงๆเนี่ยนะ มันสามารถนู่นเนี่ย เดี๋ยวพาไปให้ดูเราเตอร์อยู่นี่นะ กล้องวงจรปิดเนี่ยอยู่นี่เนี่ย คือค่อนข้างไกลอยู่นะ เออ ค่อนข้างไกลอยู่นะ เนี่ยระยะเราเตอร์ เนี่ยอันนี้ระยะเราเตอร์นะ ค่อนข้างไกลอยู่ เนี่ยเสาเสาเสานะที่ติดติดนะเห็นไหม ก็หลายเมตรอยู่ อ่า ระยะทางมันไกลเราเตอร์ดีๆมันถึง หรือมีอีกตัวเลือกหนึ่งครับ นี่ ตัวเนี้ยมันต่อได้แบบหลายแบบ มันต่อได้สองแบบ อ่า เพราะว่ามีพี่ท่านหนึ่งเข้ามามาถาม แบบแรกคือมีกล้องวงจรปิดอยู่แล้วในระบบ network ของเรา อันที่สองครับ ต่อ network ของมันโดยตรงเนี่ย คือถ้าเกิดมันเป็นรูป Wi-Fi อย่างนี้เนี่ยนะ เนี่ย นี่นะ เป็นรูป Wi-Fi อย่างเงี้ย คือกล้องมันเชื่อมกับไอ้ตัวนี้โดยตรง เนี่ย ไอ้ตัวเนี้ยมันไม่ได้เชื่อมกับเราเตอร์ตัวนี้นะ อ่า ไอ้ตัวเนี้ยมันเชื่อมกับเครื่อง NVR พูดง่ายๆว่าถ้าเกิดสมมุติในพื้นที่ที่ไม่มีอินเทอร์เน็ตนะนะ ท่านสามารถใช้ได้ เออ แต่มันจะอาจจะดูออนไลน์ไม่ได้นะ เออ แต่มันสามารถเนี่ย เอาอันเนี้ยเชื่อมโดยตรงได้ อ่า ซึ่งเราถอดอินเทอร์เน็ตออกได้นะ อ่า เดี๋ยวผมจะลองถอดอินเทอร์เน็ตออกนะ ถอดอินเทอร์เน็ตออก ถอดตรงไหนไว้เนี่ย อ่า ถอดสายออก เนี่ย ถอดสายอินเทอร์เน็ตออกปุ๊บ เนี่ย อันนี้ถอดอินเทอร์เน็ตออกเลยนะ เนี่ย เน็ต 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 เน็ตค้างแล้วเห็นปะ คือไม่มีอินเทอร์เน็ต อ่า ไม่มีอินเทอร์เน็ตครับ แต่ดูไอ้กล้องตัวนี้เนี่ย กล้องตัวนี้เนี่ย มันยังใช้งานได้อยู่ เนี่ยเห็นปะ เป็นรูปแบบคม เนี่ย เห็นไหมครับ เพราะว่าอันเนี้ยมันเหมาะสำหรับคนที่ไม่มีอินเทอร์เน็ตด้วย เออ แต่ติดตั้งติดตั้งครั้งแรกอ่ะต้องมีอินเทอร์เน็ตก่อน เออ โดยปกติครับ อันเนี้ยเขาจะขายเป็นชุด เออ เขาจะขายเป็นชุดก็คือกล้องหนึ่งไอ้เครื่องหนึ่งอัน แล้วก็จะเป็นเซตอะไรอย่างเงี้ย แล้วร้านเขาก็จะเซตเครื่องอะไรให้เลย อ่าทำให้เราสามารถแบบใช้งานได้ หรือ อันเนี้ยครับ ซื้อก็ไม่แพงนะพันกว่าบาท อ่า เดี๋ยวผมแนบลิงก์ไว้ให้ ไอ้ตัวเนี้ยพันกว่าบาท อืม เป็นเครื่อง NVR แต่ท่านต้องดูให้ดีๆนะ เพราะว่ามันจะมีเครื่องหิ้วกับเครื่องประกันศูนย์นี่ เครื่องประกันศูนย์ อันนี้ผมซื้อเครื่องประกันศูนย์มา เนี่ยครับ คือเครื่องประกันศูนย์นะมันจะมีผู้จำหน่าย ผู้ผู้จัดจำหน่าย มันเป็นของไอโม่ใช่ปะครับ แต่เนี้ยคนจำหน่ายเป็น ที ซี ซี วาตาวาตาชิกรุ๊ปเนี่ย มีสติกเกอร์ของแท้ การันตีคุณภาพ น่า น่าจะประกันปีหรือสองปีนี่แหละ เออ คือมันจะมีร้านที่แบบว่าเป็นร้านหิ้วอะเนาะ เออ อันนั้นน่ะไม่ใช่ประกันศูนย์ ถ้าเกิดพังก็อาจจะต้องเคลมเคิมอะไรไป ก็ว่าไป แต่เนี้ยเป็นเครื่องประกันศูนย์ เดี๋ยวผมจะแปะพิกัดไว้ อืม เดี๋ยวผมจะแกะแปะพิกัดไว้ว่ามันอยู่ร้านไหน เดี๋ยวไปหาก่อนจำไม่ได้แล้ว ซื้อไว้นานมากแล้ว เนี่ยเห็นไหมครับ ดูมันดีตรงที่เนี่ย มันไม่ต้องใช้อินเทอร์เน็ต ไอ้กล้องตัวนี้เนี่ย เห็นว่าคน คนปุ๊บปุ๊บโผล่เนี่ย อ่ะ อ่ะ เนี่ย เห็นไหม คนปุ๊บปุ๊บโผล่ไม่ต้องมีอินเทอร์เน็ตก็ใช้ได้ เพราะว่า Wi-Fi เนี่ย ไอ้กล้องตัวเนี้ยมันจับกับ Wi-Fi โดยตรง อ่า แต่ถ้าเกิดมันมีอินเทอร์เน็ตเข้ามาปุ๊บ มันก็ใช้ได้เหมือนกัน อืม เหมาะสำหรับแบบว่าไปติดในสวนอะไรอย่างเงี้ย เออ ไปติดในสวน อืม เรื่องการติดตั้งเหรอ เอาจริงๆนะ ถ้าเกิดแบบอยากได้แบบไม่มีอินเทอร์เน็ตจริงๆเลยนะ ผมแนะนำเอาเป็น ที พี Link แต่ ที พี Link มันเป็นมีสาย ถามว่าอะไรที่ ถ้าเกิดมันต้องมีคนถามอยู่แล้ว อะไรติดตั้งง่ายกว่า ตอบเลยว่า ที พี Link ติดตั้งง่ายกว่า เพราะว่า ที พี Link อ่ะ มันเสียบสายมันใช้ได้เลย เออ อันเนี้ยมันต้องเข้าแอป iMo ต้องมีการ pairing pairing อะไรกัน ผมผมผมอาจจะทำไม่เป็นนะ เอออาจมันอาจจะต้องแบบดูยุ่งยากมันเลย อืม แต่โดยรวมถ้าเกิดท่านเคยใช้เครื่อง NVR ก็ก็ใช้ได้ อ่า หรือท่านไม่เคยใช้เครื่อง NVR เอาไปลองหัดใช้ ก็ได้อยู่นะ เออ ก็ได้อยู่เนี่ย เนี่ย อันนี้เป็นลักษณะของกล้อง อ่า กล้องเดี๋ยวรอมัน login อ่า login ให้หมด อ่า แล้วก็การเพิ่มเพิ่มกล้องเนี่ย เนี่ยมันก็จะมี เนี่ย มีรหัส อ่า เดี๋ยวผมเพิ่มก่อน ปึ๊บปึ๊บอ่า รหัสแอดมิน คือรหัสอ่ะมันจะตั้งเป็นเบอร์เป็นอะไรก็เนี่ย อันนี้เป็นการเพิ่มกล้องก็คือคาเมล่าอ่า เนี่ย อันนี้ใช้งานให้ดูคร่าวๆนะ ต้องซื้อจอใหม่อันเนี้ยจอมัน เดี๋ยวเดี๋ยวผมจัดให้มัน เออจอมันแบบเป็นรุ่นเก่า เออ จอมันเป็นกระจกเนาะ ไม่ได้เป็น แอล อี ดี แบบจ๋า อ่า เนี่ย เพิ่มกล้องก็คือเนี่ย อันนี้เป็น เป็น ไอ พี เนี่ย เห็นป่ะ ถ้าเกิดเป็น ไอ พี หนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งหกแปดจุดสามหนึ่งอ่ะ มันเป็น ไอ พี มาจากเราเตอร์ อ่า ส่วนไอ้ตัว ดี สาม เนี่ยนะ กล้องตัวที่สามอ่ะ สองสองเนี่ย มันเป็น ไอ พี มาจากไอ้ตัวนี้ อืม มันเป็น ไอ พี มาจากไอ้ตัวนี้ พูดง่ายๆว่ามันก็อเนกประสงค์อยู่นะ เออ ไอ้ตัวนี้อเนกประสงค์อยู่ ตัวนี้ผมใส่ฮาร์ดดิสก์หนึ่งเทระ เป็นฮาร์ดดิสก์สำหรับกล้องวงจรปิดโดยเฉพาะ เดี๋ยวจะแปะไว้ท้ายคลิปว่าฮาร์ดดิสก์ใส่ยังไง ใส่ไม่ยาก เออ อันเนี้ยตัวเนี้ยฮาร์ดดิสก์ใส่ไม่ยาก อ่ะ ฮาร์ดดิสก์นี่ก็เก้าร้อย เก้าร้อยกว่าเมก เอ้ย เก้าร้อยกว่ากิกก็หนึ่งเทระ เป็นฮาร์ดดิสก์โซ Silverless เป็นฮาร์ดดิสก์สำหรับกล้องวงจรปิดโดยเฉพาะ คือฮาร์ดดิสก์ธรรมดาก็ใส่ได้ เออ มันก็จะมันจะมีคนตะแบงอะเถียง ผมใส่ฮาร์ดดิสก์ธรรมดาแล้วไม่เห็นพัง เออ ก็โชคดีอะ แต่โชคร้ายคิดดูดิ คืออย่าเล่นกับระบบรักษาความปลอดภัย ซื้อก็ซื้อให้มันดีๆไปเลย เออ เพราะว่าไหนๆก็ซื้อมาติดแล้ว แต่ถ้าเกิดซื้อมาดูหมาดูแมวอะไรอย่างเงี้ย ก็ไม่ต้องไปสนใจอะไรมาก เออ แต่ถ้าเกิดจะซื้อมาเพื่อแบบความปลอดภัยจริงๆ เป็นแบบ อันนั้นจริงๆนะ ผมแนะนำเอาฮาร์ดดิสก์สำหรับกล้องวงจรปิด อ่า ฮาร์ดดิสก์สำหรับกล้องวงจรปิดโดยเฉพาะ มันจะดีกว่า เออ อันนี้เป็นอันนี้เนี่ย เห็นป่ะครับ เป็นกล้อง NVR อ่า เป็นกล้อง NVR โดยรวมก็ถือว่าใช้ได้นะ ตัวนี้เดี๋ยวแปะลิงก์ไว้ เครื่องบันทึก NVR อ่า เป็นแบบว่าทำในทำ business เล็กๆเนี่ย มันมันรองรับได้แปด channel นะ เออ แต่ปัญหาของอย่างที่บอกอะ ปัญหาของ ปัญหาของกล้องวงจรปิดนะนะ คือ Wi-Fi เออ ถ้าเกิดเป็นปัญหาของ Wi-Fi มันจะแบบ อ่า เพิ่งดูก่อน ปึ๊บ เดี๋ยวผมหาดูก่อนนะ มันดู เนี่ยนี่มันก็จะดูว่ามันโหลดอยู่รับส่งข้อมูลอยู่เท่าไหร่เออมันดูได้อืม เนี่ยอินเทอร์เน็ตอินเทอร์เน็ตรับส่งข้อมูลเนี่ย receive รับ ผมจำไม่ได้แล้วว่าดูไอ้ความเร็ว Wi-Fi อะไรตรงไหนเออแต่ถ้าเกิดเราเตอร์เราไม่แข็งแรงมันก็มันก็อ่อนแอเออ เนี่ยอันนี้ผมใช้ไอ้ตัวเนี้ยคู่กับ ที พี Link เดี๋ยวถ้าแปะไว้ก็ได้เออไอ้ตัวเนี้ยแปะไว้ ที พี Link ของอะไรไม่รู้จำชื่อรุ่นไม่ได้ เอ ซี อะไรไม่รู้นะเออแต่ดีตัวนี้ดีรับ แบบโหดๆมากเลยอืม เนี่ยอันนี้เป็นเราเตอร์เอ้ยเป็นกล้องเครื่องบันทึกกล้องวงจรปิดอ่า อ่าเดี๋ยวเราไปดูวิธีการติดตั้งฮาร์ดดิสก์กันแล้วก็เดี๋ยวไปดู โดยรวมของกล้องวงจรปิดอ่า เนี่ยครับก่อนที่จะไปดูวิธีการติดตั้งอันนี้ก็รีวิว overall นะกล้องวงจรปิดโดยรวมอะผมก็จะเอาไอ้ตัวเนี้ยทุกกล้องอ่ะจริงๆอ่ะ ถ้า Wi-Fi ดีๆนี่นะไกลๆมันก็รับได้เออ ที พี Link ผมว่าดีกว่านะตอนแรกอะผมใช้ไอ้ตัวนี้เนี่ย Matt Wi-Fi เนี่ย Matt Wi-Fi ก็คือ เนี่ยเป็นเป็นไอ้กล้องกล่องเล็กๆมาถึงตรงเนี้ยมันก็รู้สึกว่าไม่ค่อยโอเคเท่า ที พี Link โดยตรงเออผมก็ใช้ ที พี Link โดยตรงเชื่อมอืมโดยรวมถือว่าใช้ได้อ่ะอ่าถ้าเกิดท่านมีปัญหาเรื่อง Wi-Fi นะอ่า มีปัญหาเรื่อง Wi-Fi ก็ใช้กล้อง สี่จี ก็ได้เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะรีวิวนี่ กล้อง ที พี Link Vigi สี่จี เคยรีวิวไปแล้วแล้วก็ใช้คู่กับของมันนี่จริงๆมันจะมีแบบเซตคู่ของมันด้วยนะอันนี้เพิ่งได้มาใหม่เป็นเซตแบบใหญ่เบ้อเริ่มเบ้อลัมเบ้อลัมนี่เป็นเซตกับแผงโซลาร์เซลล์อ่าเดี๋ยวจะรีวิวโดยรวมแล้วชอบอยู่นะเออจริงๆเนี่ย ไอ้ตัวเนี้ยต่อ Wi-Fi ได้ด้วยนะแผงโซลาร์เซลล์ดูว่าวันหนึ่งชาร์จได้เท่าไหร่อ่าง่ายๆครับก็เอาสายเนี่ยเอาสายเนี่ยมาเชื่อมกับ จริงๆอ่ะชุดเนี้ยมันออกแบบมาไว้กับไอ้ตัว ที พี Link แต่ผมยังไม่ได้ซื้อเสามาติดตั้งเนี่ย เนี่ยตัวตัว ที พี Link เนี่ยมันจะมีสายมันจะมีสายออกอินเทอร์เน็ตตรงนี้ใช่ป่ะครับเนี่ย เราเอาสายออกอินเทอร์เน็ตนะนะไปจ่ายให้ไอ้ตัวนั้นมันจะดูได้เลยว่าวันหนึ่งชาร์จเท่าไหร่ตัวเนี้ยมีแบตเตอรี่เออเป็นสำหรับ ตัวเนี้ยมันมันเป็นสำหรับแบบตัว professional เอออันเนี้ยไม่มีร้านไม่มีร้านค้าขายออนไลน์นะเออจะซื้อก็ต้องไปเข้าหน้าเว็บแล้วก็กดกรอกข้อมูลเดี๋ยวเซลล์เขาจะติดต่อมาราคารู้สึกว่าประมาณ แปดพันห้าร้อย เออ แปดพันห้าร้อย ก็คือได้ได้แผงโซลาร์เซลล์อันนี้เป็นแผง mono สิบแปดโวลต์หกสิบวัตต์อ่าแล้วก็ได้แบตเตอรี่สินค้าประกันสามปีอ่าอันนี้เป็นแบบ เบื่อแบบว่าเป็นทางเลือกสำหรับคนอยากติดโซลาร์เซลล์แต่ไม่มีอินเทอร์เน็ตเออเดี๋ยวเร็วๆนี้เดี๋ยวผมจะเซตระบบโซลาร์เซลล์แบบว่ากลางเขาสมมติเราจำลองว่าเราแบบไม่มีอินเทอร์เน็ตอะเนาะเออก็อุปกรณ์ก็จะมีตัวนี้แผงโซลาร์เซลล์แล้วก็จะมีชุดแบตในตัวของมัน อ่าไม่มีอินเทอร์เน็ตแต่เรามี สี่จี อ่าต้องมี สี่จี เนี่ยไอตัวนี้เป็นใส่ซิมอ่าใส่ซิม แล้วเดี๋ยว ตัวนี้นะครับมันสามารถมันมีรูให้เสียบได้สามรูเนี่ย มันมีรูได้เสียบได้สามรูก็รูแรกก็เสียบกล้อง สี่จี รูที่สองก็เสียบกล้อง สี่จี อีกตัวหนึ่งรูที่สามก็ไว้เสียบเราเตอร์อ่าไอเซตเนี้ยสามารถเสียบกล้องได้สามตัว จริงๆนะสามตัวแต่เราเอาไปเสียบเราเตอร์เดี๋ยวผมจะเนี่ยจะลองทดลองทำนะ เอาเน็ตจากไอตัวนู้นอ่ะ อ่าเอาเน็ตจากตัวนู้นมากระจายมากระจายให้ตัวนี้อ่าเพื่อในอนาคตเราแบบว่าเราลองมาประดิษฐ์ประดอยเล่นโดยรวมถือว่าคุ้มนะ เพราะว่าตัวนี้มันเป็น charger ชนิด เอ็ม พี ที ที อ่ามันเป็น charger เอ็ม พี ที ที มันจะชาร์จเร็วกับ พี ดับเบิลยู เอ็ม คือทั่วๆไปนะที่เคยใช้มันจะเป็น พี ดับเบิลยู เอ็ม มันเป็นแบบที่ชาร์จแบบชาร์จช้าเออ M เอ็ม พี ที ที มันจะแบบว่ามีการปรับ ปรับอันนั้นอ่าเรื่องนี้เดี๋ยวไม่ต้องไปอธิบายมันก็ได้เดี๋ยวจะงงแต่โดยรวมเดี๋ยว จะมีคลิปรีวิว full เนี่ยเป็นชุดแบบชุดเบลอเบลาอืม เบลอเบลาติดกล้องวงจรปิดจากแผงโซลาร์เซลล์อ่าใครเนี่ยก็สุดท้ายนี้เนี่ยผมก็จะทำแบบรีวิวเต็มๆอืมโดยรวมก็ถือว่าใช้ได้นะเออไอเครื่อง NVR อ่าเนี่ยไอเครื่อง NVR เนี่ยมันต่อยี่ห้ออื่นได้เนี่ย ไอที่เป็นสองเลนนะคือ เอฟ เอ็น เค Vision เห็นไหมเป็นสองเลน เอฟ เอ็น เค Vision ก็ต่อดูได้แต่อาจจะแบบ หมุนเหมือนอะไรอาจจะไม่ค่อยได้นะเออแต่ถ้าเกิดต่อง่ายๆสุดๆเลยนะคือ ไอ้มู่อ่ะเออของไอ้มู่ด้วยกันเองเนี่ยโหคุยกันคุยกันง่ายเนี่ยไอ้มู่เนี่ยมันดูตัวไอ้ตัวนี้ติดอ่าส่วนไอ้ตัวนี้สายหลุดยังไม่ได้เสียบสายเลย ไหนต้องดูก่อน ผมก็ยัง ดูไม่หมดไม่ครบบางครั้งสายมันลงมันหลุดอะไรอย่างเงี้ยไอ้ตัวนี้รู้สึกว่าสายหลุดหรืออะไรไม่รู้อ่ะ เออ อันนี้ก็เป็นประมาณนี้ครับสำหรับ กล้องวงจรปิดอ่ากล้องวงจรปิดโซลาร์เซลล์ไม่ใช่กล้องวงจรปิดโซลาร์เซลล์เครื่องบันทึกกล้องวงจรปิดของ imoo อ่าโดยรวมอ่ะสามารถใช้กับระบบเดิมก็ได้หรือเราจะไปใช้กลางไร่กลางนาเออก็ตัวนี้ก็ใช้ได้อยู่เพราะว่า ตอนแรกอะผมซื้อไอ้แบบสำเร็จนะมันไม่ค่อยทนเออมันไม่ค่อยทนเราก็ซื้อแบบเป็นแบรนด์เป็นแบรนด์มีอยู่สองตัวเลือกคือถ้าเกิดอยากไร้สายก็เป็นอย่างตัวที่ให้แต่ถ้าเกิดอยากมีสายและติดตั้งง่ายๆมากก็เลยเป็น ที พี Link อ่า ที พี Link เนี่ยเป็นกล้องที่โอเคมากๆเดี๋ยวผมจะรีวิวแต่ละรุ่นอีกทีนึงอืมเท่าที่ใช้มานะ ที พี Link เหมือนเขาแบบ เขาไม่ค่อยได้ทำการตลาดสู้กับพวกนี้แต่ระบบจริงๆผมว่ามันโอเคเลยนะเออระบบอะไรเราอาจจะแบบไม่ค่อยรู้จักไอ้พวกแบบไอ้มูเซียวมี่อะไรอย่างเงี้ยเขาอาจจะทำแบบการตลาดดีกว่าอืมแต่เรื่องคุณภาพมันก็ไม่ต่างกันนะอยู่ที่ว่าเราอยากใช้แบบไหนเท่าที่ลองใช้มา อ่าคลิปนี้ก็ไว้เท่านี้ครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามมากสวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนการติดตั้งเครื่องบันทึกกล้องวงจรปิด หรือว่าเครื่อง NVR ครับอ่าโดยเครื่องบันทึกกล้องวงจรปิดนั้น มันก็จะมีหลายรุ่นหลายยี่ห้อ แต่ละรุ่นแต่ละยี่ห้อมันก็จะติดตั้งคล้ายๆกันนะ โดยมันจะมีสายไฟเลี้ยงให้หนึ่งอัน แล้วก็จะมีสาย SATA สายฮาร์ดดิสก์สายข้อมูลนะก็คือฮาร์ดดิสก์มันต้องจ่ายข้อมูลกับจ่ายไฟอ่ะอันนี้เป็น ยี่ห้ออะไรไม่รู้จำไม่ได้เนี่ยครับ อันนี้ก็จะเป็นสาย SATA อ่าสาย SATA สายฮาร์ดดิสก์อันนี้ก็จะเป็นสายไฟก็เอามาเสียบไอ้ตัวนี้ไม่ได้ติดฮาร์ดดิสก์ไว้อ่าอันนี้ตัวที่ติดเสร็จแล้วนี่ตัวที่ติดเสร็จแล้วเห็นไหมครับ อันนี้เป็นสายข้อมูล สายข้อมูลก็เสียบประมาณนี้ แล้วก็สายไฟก็เสียบประมาณนี้เอามาเสียบแล้วเราก็ปิดฝาอ่าแล้วตรงเนี้ยมันต้องขันน็อตให้เรียบร้อยนี่ขันน็อต จะไม่ขันก็ได้นะ แต่มันจะแบบ เขย่าเขย่าอ่ะเนาะอ่า เนี่ยครับก็เป็นประมาณนี้สำหรับการติดตั้ง เนี่ยมันไม่ได้ติดตั้งยากอ่ะแล้วก็เดี๋ยวเราไปดูวิธีการเลือกฮาร์ดดิสก์นี่ฮาร์ดดิสก์ว่ามันใช้ฮาร์ดดิสก์แบบไหนอะไรอย่างไงอ่าเราไปดูกันครับ เนี่ยครับสำหรับกล้องตัวนี้นะครับ วิธีการติดตั้งก็ไม่ยากครับ เราก็ไขนงไขน็อตออกมาครับ โดยเราจะติดตั้งฮาร์ดดิสก์ฮาร์ดดิสก์ที่ใช้ครับ คือใช้ฮาร์ดดิสก์อะไรก็ได้นะจริงๆนะเออแต่ถ้าเกิดจะให้แบบเหมาะสมจริงๆนะ ต้องเป็นฮาร์ดดิสก์สำหรับกล้องวงจรปิด ถ้าเป็นของ ดับเบิลยู ดี หรือ Western นะก็จะเป็นฮาร์ดดิสก์สีม่วง Sil เนี่ย Silverland Hard Disk เป็นที่ฮาร์ดดิสก์เนี่ยมันถูกออกแบบมาจากมาเพื่อใช้งานกล้องวงจรปิดโดยเฉพาะนี่เห็นปะครับ Design for ยี่สิบสี่คูณเจ็ด System หมายความว่า ดีไซน์มาสำหรับการทำงานทั้งวันทั้งคืนอ่าก็คือบางคนก็มีบางคนก็มาเถียงมาบอกว่าฮาร์ดดิสก์ฟ้าก็ใช้ได้อะไรอย่างเงี้ย มันก็ใช้ได้ครับ แต่มันไม่ได้ถูกออกแบบมาเพื่อทำงานตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงอ่าเพราะว่าฮาร์ดดิสก์สีฟ้านะครับ มันถูกออกแบบมาวันละประมาณ ห้า ชั่วโมงอ่าห้าชั่วโมง ห้า วันอะไรอย่างเงี้ย มันไม่ได้ถูกออกแบบมาเพื่อทำงานทั้งวันทั้งคืน มันใช้ได้แต่อาจจะพังเร็วกว่าอะไรอย่างเงี้ย ถ้าไม่พังก็ถือว่าโชคดีไป อืม ถ้าไม่พังก็ถือว่าโชคดีไป ถ้าเกิดถ้าเกิดถ้าพังก็อันนั้นเนี่ย Western อ่ะ ถ้าเกิด Western น่ะมันจะผลิตในประเทศไทยอ่ะความต่างแตกต่างของฮาร์ดดิสก์นะครับ ดับเบิลยู ดี อาจจะผลิตในไทย Seagate ไม่แน่ใจ อ่า เนี่ย Make in Thailand อันนี้ปี สองพันยี่สิบสาม ผลิตเมื่อปีที่แล้ว อ่า Western โรงงานมันอยู่แถวปทุมมั้งเคยไปดูตอนฝึกงานนะถ้าเกิดอยากได้ฮาร์ดดิสก์ที่แบบผลิตในไทยนะก็เป็น ดับเบิลยู ดี อ่า เป็นฮาร์ดดิสก์สีม่วงผลิตในไทย Seagate ก็ผมก็ไม่ค่อยได้ใช้นะ ก็มีอยู่บ้างอ่า Seagate มันก็มีนะนะเดี๋ยวพาไปดูฮาร์ดดิสก์ Seagate สำหรับ กล้องวงจรปิด ไม่ได้ Seagate ดิ โตชิบ้านี่ เนี่ยครับ อันนี้เป็นโตชิบ้าสำหรับกล้องวงจรปิด เนี่ยเป็นแถบเขียวๆ Silver Red H สามร้อย สองเทราไบต์เออก็คือเอามาใส่ พี ซี ก็ได้แหละเออแต่เอา พี ซี ไปใส่ในกล้องวงจรปิด มันก็อาจจะแบบว่าไม่ค่อยเหมาะสักเท่าไหร่นะ เอาจริงๆนะเออในระยะยาวเออคือถ้าเกิดเราเป็นห่วงด้านข้อมูลนะก็ใช้ใช้ให้มันถูกๆไป อืม ราคามันก็จะแพงกว่าฮาร์ดดิสก์สีน้ำเงิน อืม แล้วก็การต่อครับก็จะมีสาย SATA นี่ อันนี้เป็นสาย SATA SATA one นะเสียบปุ๊บนะบางคนบอกเป็น SATA ทู SATA three ได้ไหม มันหมายถึง SATA port ที่หนึ่งอ่ะ เสียบไปปุ๊บ แล้วก็มาเสียบกับฮาร์ดดิสก์แล้วก็เสียบไฟเลี้ยงตรงนี้เอามาเสียบกับฮาร์ดดิสก์แล้วก็ปิด แล้วก็ติดตั้งครับนี่สำหรับเครื่องกล้องวงจรปิดเออทุกเครื่องมันก็จะติดตั้งประมาณเนี้ย อ่าเนี่ยมันก็จะติดตั้งประมาณนี้ครับอ่า